สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไปที่ประเทศ netherlands อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ประเทศ netherlands ตอนนี้มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เคยถือว่าเป็นต้นแบบนะครับในการสร้างทางแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า netherlands เนี่ยเป็นเมืองที่มีน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเกาะใหญ่ ๆ เกาะหนึ่งเลยนะครับ เมืองตรงนี้เรียกว่าเมือง Harderwijk นะครับ Harderwijk เนี่ยเมื่อจะข้ามไปที่เกาะเนี่ยนะครับ ก็จะต้องสร้างสะพานนะครับ ข้ามเข้าไปนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยทางสถาปนิกนะครับก็ได้เกิดการถกเถียงกันนะครับ ว่าเพราะว่าการสร้างสะพานนะครับที่มีเสาเนี่ยก็จะทำให้มีความเกะกะระโยงระยางด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะเรือเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดที่จะสร้างนะครับถนนเนี่ยนะครับ ตามที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือถนนเนี่ยลอดเข้าไปในใต้น้ำเลยนะครับ แล้วก็น้ำวิ่งอยู่ด้านบนเลยนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ ก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยนะครับ น้ำอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็รถเนี่ยวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับรถวิ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยประมาณ 28,000 คันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สะพานแห่งนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่ากว้างเนี่ย 13 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 25 เมตรนะครับ ส่วนความลึกเนี่ยก็อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามี ความแปลกประหลาดนะครับ แล้วก็ ความ เกี่ยว แม้แต่เรือสินค้านะครับ ก็จะวิ่งผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ นะฮะอันนี้เป็นเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบหลายที่นะครับที่เอาไปสร้างนะครับในเมืองไทยก็จะมีใช่ไหมฮะส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของคลองผันน้ำนะครับ ในโครงการพระราชดำริเหมือนกันนะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยใครไปนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วถ้าเกิด อยากแวะเมืองนี้นะครับ Harderwijk นะครับ ก็มาแวะเที่ยวสะพานแห่งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการออกแบบสถาปัตย์นะครับที่ดีเลยนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยสามารถที่จะเดินลอดไปลอดมาข้ามไปข้ามมาได้ด้วยนะครับ มีทั้งทางรถทางคนเดินนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ คงได้รับความรู้ความบันเทิงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ